กราบสวัสดีชาวรังหนูทุกท่าน คลิปนี้ผมขอสักห้าสิบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกมนุษย์ที่พวกเราอาศัยอยู่กำลังจะถึงกาลปาวสานทางเดียวที่หยุดมันได้ก็คือ ทุกคนที่ถูกคัดเลือกจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันประลองการต่อสู้ ในศึกที่ถูกเรียกว่า Mortal Kombat หากพ่ายแพ้เพียงครั้งเดียว นั่นหมายความว่าโลกจะถึงจุดจบ ไปติดตามชมในสปอยเละเรื่อง Mortal Kombat ท่านเพื่อนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับมันเริ่มต้นในอดีตกาลในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อย เศษ ในยุคที่ประเทศญี่ปุ่นเต็มไปด้วยนักรบซามูไร ชายคนนี้เขามีชื่อว่าฮานโซ เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยาและลูกๆอีกสองคนอย่างอบอุ่น ท่ามกลางป่าอันแสนเงียบสงบ แต่แล้ววันที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลก็ได้มาถึง วันนั้นฮานโซต้องเดินทางไปตักน้ำที่บ่อ ทิ้งให้เมียและลูกต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง อุณหภูมินอกบ้านลดต่ำลงแทบจะในทันที ซามูไรปริศนาคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น ภรรยาของฮันโซได้เอาลูกคนเล็กไปซ่อนที่ใต้ถุนบ้าน ก่อนที่เธอนั้นจะมาเผชิญหน้ากับชายปริศนาคนนี้เพียงลำพังกับลูกชายคนโต หลังจากนั้นไม่นานเสียงกรีดร้องของภรรยาก็ได้ดังก้องป่า จนทำให้ฮันโซต้องทิ้งน้ำที่แบกอยู่ รีบกลับมาที่บ้านแทบจะในทันที แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะช้าเกินไปเสียแล้ว ภรรยากับลูกชายคนโตของฮันโซ ถูกสังหารโดยเจ้าซามูไรคนนั้นเป็นที่เรียบร้อย เขาร้องไห้ด้วยความเสียใจที่สุดในชีวิต ก่อนที่ซามูไรอีกนับสิบจะพุ่งเข้าจู่โจมฮันโซโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว ซึ่งเขาก็สามารถใช้มีดคู่ใจเนี่ยจัดการกับซามูไรพวกนั้นได้อย่างง่ายดายครับ แต่ไม่ใช่กับซามูไรคนนี้ เขามีชื่อว่าปีฮาน นอกจากจะมีฝีมือที่เก่งกาจ เขายังมีความสามารถในการควบคุมความเย็นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ฮันโซได้ใช้ความสามารถทั้งหมดที่เขามีเนี่ยในการหยุดชายคนนั้น แต่ก็ไม่สำเร็จครับ ปีฮานจัดการส่งฮันโซไปคุยกับรากมะม่วง ตามลูกเมียไปแบบติดๆ หลังจากการต่อสู้ได้จบไป เสียงของเด็กทารกน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ ดังก้องไปทั่วป่า ก่อนที่จะมีชายปริศนาอีกคนปรากฏตัวขึ้น เขามาพร้อมกับสายฟ้า และพาทารกน้อยไปยังที่ปลอดภัย และเขาคนนี้ก็คือลอร์ดไรเดน เทพสายฟ้าในตำนาน แล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่เอาเวิลด์โลกคู่ขนานอีกใบที่ถูกปกครองโดยพ่อมดจอมชั่วร้ายแซงซุง ไอสัตว์กูนึกว่าชื่อยี่ห้อโทรศัพท์ ซึ่งตาซัมซุงเนี่ยก็ทำการสนทนากับสหายเก่าคนสนิทอย่างปีฮาน ที่เพิ่งทำภารกิจสำเร็จลุล่วงมา โดยการกำจัดสายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลฮานโซ เพื่อยุติคำทำนายไม่ให้มันเป็นจริง ทั้งสองคนเนี่ยได้พูดถึงการประลองที่กำลังจะมาถึง ซึ่งมันถูกขนานนามว่า Mortal Kombat ซึ่งทางฝั่ง Outworld ได้ชนะการแข่งขันไปทั้งหมด เก้า รอบแล้ว พวกเขาขออีกแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น มันจะทำให้ Outworld ได้มีอำนาจครอบครองโลกมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบ และในระหว่างนี้ ปีฮานเจ้าได้รับภารกิจใหม่ ให้ไปกำจัดผู้ที่ถูกเลือกเข้าการประลองในโลกมนุษย์ให้หมดสิ้นไป เพื่อให้ฝั่งโลกมนุษย์เนี่ยหมดซึ่งหนทางเอาชนะ ปีฮานรับทราบภารกิจพร้อมกับฉายาใหม่
I am Sub-Zero.
เอิมพี่ซับซีโร่ครับ ต้องการฮอนคูสักเม็ดไหมพี่เพื่อเจ็บคอ แล้วภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ชายคนนี้ เขามีชื่อว่าโคยัง นักสู้อิสระ พระเอกของเรานั่นเอง เขาต่อยมวยหาเลี้ยงครอบครัว ต้องบอกเลยนะครับว่าฝีมือของพระเอกนั้นไม่ธรรมดา โดยในช่วงแรกของการต่อสู้ เขามักจะได้เปรียบอยู่เสมอ แต่ท้ายที่สุดแล้วเขามักจะแพ้อยู่เป็นประจำ พระเอกได้พบกับชายปริศนาคนหนึ่ง เขาคนนี้มีชื่อว่าแจ็ค แจ็คได้ชื่นชมวิธีการต่อสู้ของพระเอก แต่นั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของการมาพบปะในครั้งนี้ โดยแจ็คได้ถามกับพระเอกถึงตาสัญลักษณ์รูปมังกร ว่าพระเอกนั้นมีมันตามร่างกายหรือเปล่า ซึ่งลูกของพระเอกเนี่ยก็บอกว่ามีครับ พ่อก็โชว์ให้พี่เขาดูหน่อยสิ พ่อหนูบอกว่าพ่อมีปานแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ และหลังจากที่พวกเขาได้ทำการสนทนากันชุดใหญ่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว อยู่ดีๆก็มีหิมะตกซะอย่างนั้น ใช่แล้วครับ เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ปีฮานในฉายาใหม่ ซับซีโร่ ไอสัตว์ขอพูดธรรมดาแล้วกัน ซับซีโร่ได้ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับการโจมตีด้วยห่ากระสุนน้ำแข็ง หวังจะปลิดชีพผู้มีตรามังกร แจ็คได้พาพระเอกกับครอบครัวขับรถหนีไป แล้วอธิบายทุกอย่างให้เขาฟังว่า สัญลักษณ์มังกรที่อกของนายเนี่ยมันไม่ใช่ปานธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเชิญเข้าร่วมการต่อสู้ ในสนามการประลองที่มีชื่อว่า Mortal Kombat โคลนายจะต้องพาครอบครัวหนีไป และไปตามหาคนที่มีชื่อว่าสอนยาตามที่อยู่นี้ แล้วเธอจะอธิบายในส่วนที่เหลือให้กับนายได้ฟัง ส่วนฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อรั้งมันเอาไว้ให้ได้นานที่สุด หลังจากที่พระเอกจากไป แจ็คได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับซับซีโร่ ไม่ต้องลุ้นเลยครับ ว่าผลจะเป็นยังไง ซับซีโร่จัดการแจ็คได้อย่างง่ายดาย และเขาไม่รอช้าใช้ท่าไม้ตาย แช่แข็งแขนทั้งสองข้างของแจ็คจนเย็นยะเยือกก่อนที่จะกระเทาะมันออกให้แตกเป็นเสี่ยงๆ แล้วซับซีโร่ก็จากไป อีตาซับเนี่ยได้เดินทางมาหาซัมซุงครับ เพื่อรายงานความคืบหน้าว่าฉันเก็บพวกมันไปแล้วหนึ่ง ซัมซุงได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับซับไปช่วยงานเขาให้ทำงานได้สำเร็จเร็วยิ่งขึ้น ตัดมาที่ฝั่งของพระเอกกันบ้างครับ เขาได้พาภรรยากับลูกไปซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ก่อนจะขอตัวออกมาตามหาคนที่แจ็คบอก จนในที่สุดแล้วพระเอกก็ได้เจอกับเธอ ซอนยา เธอคนนี้เป็นอดีตหน่วยพิเศษของกองทัพสหรัฐที่ผ่านศึกมามากมาย บอกได้เลยว่าฝีมือการต่อสู้ของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใคร ซอนย่าได้เล่าถึงการประลองในตำนานอย่าง Mortal Kombat ให้กับพระเอกได้ฟัง ว่ากันว่าคนที่มีตราสัญลักษณ์เท่านั้นถึงเข้าร่วมได้ ซึ่งตัวซอนย่าเองก็ไม่มีตราแบบนั้นหรอกครับ แต่เธอศึกษามาค่อนข้างเยอะว่าตรามังกรเนี่ยมันสามารถถูกส่งต่อกันได้ ด้วยการสังหาร ถึงแม้ว่าตัวซอนย่าเองจะไม่มีตราอะไรแบบนั้น แต่เธอก็ได้จับตัวอาชญากรสุดโหดคนหนึ่งมาได้ เขาคนนี้มีชื่อว่าเคโน เป็นอีกคนที่มีตรามังกร และยังล่วงรู้ถึงสถานที่ของวัดในตำนานอีกด้วย ซึ่งการที่จะฆ่าเคโนแล้วเอาตรามาเป็นของตัวเอง มันไม่ใช่นิสัยของซอนย่าครับ ในตอนนี้เธอจึงทำได้เพียงแค่จับตัวมันเอาไว้ก่อน ในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังสนทนากันอยู่นั้น ก็ได้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดบุกมาที่บ้านของซอนย่าลำพังแค่พระเอกกับซอนย่านั้นไม่สามารถต่อสู้กับมันได้เลยครับ เพราะว่ามันล่องหน นางเอกก็เลยจำใจต้องปล่อยเคโนให้เข้ามาช่วยสู้ด้วย ซึ่งเคโนมันก็จำใจต้องช่วยครับ เพราะมันก็ห่วงชีวิตตัวเองเหมือนกัน หลังจากที่พวกเขาได้จัดการสัตว์ประหลาดที่ซัมซุงได้ส่งมา เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นางเอกก็ได้เสนอจ้างเคโนให้ช่วยพาพวกเขาไปที่วัดในตำนานหน่อยสิ เป็นจำนวนเงิน สามล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเคโนก็ยอมตกลง โดยในตอนนั้นที่พระเอกเผลอคิดอะไรไปแป๊บหนึ่งในชั่วขณะนั้นเขาเหมือนได้เห็นนิมิตของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งแรก ซึ่งชายคนนี้ก็คือฮานโซ เขาได้พูดบอกกับพระเอกว่า จงปลดปล่อยข้าให้เป็นอิสระ ไอสัตว์มึงบอกแค่นี้แล้วเขาจะไปรู้หรอวะว่าต้องปลดปล่อยไง เอิ่ม อันนี้ผมบ่นเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับหนัง ซึ่งพระเอกมันก็ไม่ได้สนใจจริงๆแหละ นั่นไงกูว่าละ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ร่วมเดินทางไปยังวัดที่พิกัดตามที่เคโนบอก จนในที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้มาถึง ที่นี่ถูกเรียกว่าวิหารของไรเดน เพราะว่าลอร์ดไรเดนเนี่ยเป็นคนปกปักรักษา ที่วิหารนี้มีจุดประสงค์ก็คือ ไว้ฝึกเหล่าผู้ถูกเลือกเพื่อเข้าการประลองในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง กลุ่มของพระเอกนั้นได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากหลิวกัง ศิษย์เอกของไรเดน ผู้ที่มีพลังในการควบคุมไฟได้ดังใจนึก และคุงลาว ผู้ที่ควบคุมหมวกได้ดังใจนึก ฮั่นแน่ อย่าเพิ่งดูถูกพี่คุงลาวของผม เพราะหมวกพี่แกนั้นโคตรโหดเลยครับ ซึ่งอีตาเคโนเนี่ยก็ค่อนข้างจะออกตัวแรงครับ ว่าอยากได้พลังแบบนั้นมาครอบครองบ้าง โคตรเท่เลย โดยซอนย่าเนี่ยก็ได้ข่าวจากหลิวกังครับ ว่าแจ็คได้ถูกส่งตัวมารักษาที่วิหารแห่งนี้ด้วยอาการที่รอแร่ แต่ก็ยังไม่ตาย หลังจากที่แจ็คได้เสียแขนทั้งสองข้าง จากการต่อสู้กับซับซีโร่ในตอนนี้เขามีเพียงแค่แขนเทียมในการช่วยเหลือตัวเองเพียงเท่านั้น แล้วอยู่ๆอุณหภูมิก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ซับซีโร่ได้ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับซัมซุงผู้เป็นหัวหน้าและสมาชิกนักสู้อีกหลายคน พวกเขามาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาปิดจ็อบที่ค้างคาไว้ในรอบเดียวนี้ให้เสร็จๆไป แต่แล้วพวกมันก็ได้ถูกขัดขวางด้วยการปรากฏตัวของลอร์ดไรเดน เทพเจ้าสายฟ้าในตำนาน ไรเดนได้ใช้พลังของตัวเองในการสร้างเกราะคุ้มกันวิหารนี้ขึ้นมาเพื่อถ่วงเวลาไว้ ให้ผู้ถูกเลือกได้มีเวลาฝึกฝนกันเสียก่อน ซึ่งก็ได้ผลครับ กลุ่มพวกของซัมซุงเนี่ยได้ถอยร่นไป แต่ก็อย่าได้ชะล่าใจไป เพราะพวกมันเนี่ยหาวิธีจะเจาะเข้ามาที่นี่ทุกวิถีทาง ซึ่งคุงลาวกับหลิวกังศิษย์พี่ของวิหารนี้ก็ได้เริ่มขั้นตอนการฝึกหนักให้กับสมาชิกใหม่ทั้งสี่คน รวมแจ็คด้วยนะครับ ซึ่งคนที่มีตรามังกรจะต้องฝึกจนกว่าสิ่งที่ถูกเรียกว่าอาคานาของแต่ละคนนั้นปรากฏออกมาให้เห็น ซึ่งแต่ละคนจะมีเงื่อนไขทำให้ปรากฏที่แตกต่างกัน ซึ่งพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คืออาคาน่ามันก็คือพลังพิเศษที่นักสู้แต่ละคนควรจะมี เช่นหลิวกังเนี่ยยิงไฟได้ แล้วก็ตาคุงลาวควบคุมหมวกได้อะไรประมาณนั้น หลังจากที่การฝึกฝนได้ผ่านไปชั่วระยะหนึ่งบอกได้เลยนะครับว่าในตอนนี้ แต่ละคนที่ทำการฝึกทำให้ลอร์ดไรเดนผิดหวังเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกที่ฝึกหนักมากเท่าไหร่ อาคาน่าก็ไม่ปรากฏขึ้นมาสักที ซอนยาถึงแม้ว่าเธอจะฝีมือดี แต่ก็ไม่มีตรามังกรให้ปลดล็อกอาคาน่า แจ็คมีแค่แขนเทียมที่สู้ใครเขาก็ไม่ได้ ส่วนเคโน่เนี่ยก็เอาแต่อวดเก่งอวดเบ่ง แต่การต่อสู้นี้บอกได้เลยว่าไม่เอาไหน แต่ช้าก่อนอย่าเพิ่งดูถูกเจ้าเคโน่ไป เพราะว่ามันเป็นคนแรกครับที่สามารถปลดล็อกอาคาน่าของตัวเองได้ ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เขาโกรธแบบสุดขั้วซึ่งพลังของเคโน่ก็คือตาเลเซอร์ที่สามารถยิงทะลุเจาะทุกอย่างได้ดังใจนึก พระเอกได้ถูกลอร์ดไรเดนเรียกมาพบเป็นการส่วนตัว เพื่อคุยถึงปัญหาของเขาที่ฝึกหนักกว่าคนอื่น ฝีมือก็ไม่ใช่ย่อย แต่ดันไม่มีอาคาน่าซะอย่างนั้น ไรเดนได้บอกกับพระเอกว่าการที่เขามีสัญลักษณ์มาตั้งแต่เกิด ก็เพราะว่ามันมาจากสายเลือดของเขา ที่ถูกสืบเชื้อสายมาจากสายเลือดของฮานโซ ซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ ไรเดนนั้นผิดหวังในตัวพระเอกเป็นที่สุดครับ พระเอกก็เช่นกัน เขารับไม่ได้ก็เลยขอถอนตัวออกจากการฝึกฝนในครั้งนี้ในทันที พระเอกจึงถูกส่งตัวกลับไปหาลูกเมียที่โรงแรม ในคืนนั้นเองซัมซุงได้วางแผนการบางอย่าง โดยได้ส่งลูกสมุนคนสนิทที่หน้าตาเหมือนกับไอรอนแมนให้ไปเจรจากับเคโน ไอรอนแมนมันบอกว่าไม่ว่าพวกเขาจะให้ค่าจ้างนายเท่าไหร่เคโน ท่านซัมซุงให้นายได้มากกว่า เป็นสิบสิบเท่า เป็นร้อยร้อยเท่า ถ้านายยอมรับข้อตกลงนี้จงแปรพักตร์แล้วไปทำลายเกราะไฟฟ้าของไรเดนเดี๋ยวนี้ ซึ่งเคโนเนี่ยแต่เดิมก็เป็นอาชญากรอยู่แล้ว เขาก็ตกลงยอมรับข้อเสนอแต่โดยดี และเมื่อเกราะได้ถูกทำลาย พวกของซัมซุงก็ได้เตรียมมาถล่มวิหารของไรเดนแบบเต็มกำลังครับ ตัดมาที่ฝั่งของพระเอกกันบ้างครับ หลังจากที่เขาได้กลับมาหาครอบครัวได้ไม่นาน ซัมซุงก็ไม่ลืมจะส่งสัตว์ประหลาดยักษ์สี่แขนให้บุกไปจัดการพระเอกด้วย ต้องบอกเลยว่ายักษ์เนี่ยมันไม่ได้พุ่งเป้าจัดการแค่พระเอกเพียงคนเดียว แต่มันจัดการทุกคนที่เข้าไปขวางทางมัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมียของพระเอกนั่นเองครับ เธอพยายามจะเข้าไปช่วยพระเอก แต่สุดท้ายก็พลาดท่าจะถูกยักษ์สี่แขนจัดการอยู่แล้วเชียว ในขณะที่พระเอกในตอนนี้จะทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะร่างกายตัวเองก็ยับเยิน ด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะช่วยเมีย อาคาน่าของพระเอกก็ได้ปรากฏออกมา พลังของเขาก็คือเป็นชุดเกราะพิเศษที่ห่อหุ้มร่างกายของพระเอกเอาไว้ มันมาพร้อมกับพละกำลังมหาศาล และสามารถดูดซับความเสียหายที่ได้รับเปลี่ยนเป็นพลังงานในการโต้กลับได้อีกด้วย ซึ่งพระเอกเนี่ยก็สามารถจัดการกับยักษ์สี่แขนได้อย่างง่ายดาย ก่อนที่ลอร์ดไรเดนเนี่ยจะเรียกตัวเขากลับไปช่วยที่วิหาร ไรเดนได้ให้อาวุธชิ้นใหม่กับพระเอก มันคือมีดของฮานโซเมื่อครั้งอดีตกาล ในตอนนี้นายคู่ควรแล้วที่จะได้ใช้มัน ในขณะที่สถานการณ์ในวิหารในตอนนี้กำลังย่ำแย่ครับ โดยตาซัมซุงเนี่ยได้จัดการกับคุงลาวด้วยการดูดวิญญาณตายไปก่อนเพื่อน ส่วนซอนยาก็ถูกหินจากวิหารหล่นทับไม่รู้ชะตากรรม ซึ่งแจ็คก็พยายามจะเข้าไปช่วยด้วยแขนเทียมที่ใกล้พัง ด้วยความตั้งใจอันเต็มเปี่ยมของแจ็ค อาคาน่าของเขาได้ถูกปลดล็อกออกมา มันเปลี่ยนแขนเทียมสุดกระจอกของเขาให้กลายเป็นแขนเทียมอันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมครับ เพิ่มเติมคือพละกำลังมหาศาล มันสามารถทำให้เขาช่วยชีวิตซอนย่าได้ทันท่วงที เมื่อสถานการณ์ต่างๆเริ่มแย่ลงอย่างต่อเนื่อง ไรเดนจึงได้ใช้พลังสายฟ้าของเขา วาร์ปทุกคนไปอยู่ในความว่างเปล่า ในที่ที่ซัมซุงและพวกไม่สามารถติดตามมาได้ กลุ่มของพระเอกไม่รอช้าครับ รีบวางแผน โดยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านไรเดน ท่านมีพลังมากขนาดนี้ทำไมไม่ออกแรงช่วยพวกเราเลยล่ะ เห็นท่านทำแต่ละทีก็มีแต่สร้างเกราะวาร์ปคนอื่นไปนู่นไปนี่ ไม่เห็นจะช่วยทำอะไรเลย เฮ้ยใจเย็นดิวัยรุ่น นั่นมันอาจารย์มึงเลยนะเว้ย ไรเดนก็เลยบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นเทพเนี่ย เขาจึงไม่สามารถแทรกแซงการต่อสู้ของมนุษย์ได้เลย ทำได้เพียงแค่ support อยู่ห่างๆก็เพียงเท่านั้น โดยแผนของทุกคนก็คือต้องจัดการกับลูกสมุนของซัมซุงก่อน เก็บซับซีโร่ไว้คนสุดท้าย เพราะมันเก่งเกินไป แล้วพวกเขาก็จัดการวาร์ปไปตามจุดต่างๆ ที่ลูกสมุนของซัมซุงปรากฏตัวอยู่ ซอนยา เธอได้ถูกส่งตัวไปจัดการกับเคโน แต่ในครั้งนี้เธอไม่ลังเลครับที่จะปิดชีวิตของเขาและแย่งตรามังกรมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จ หลิวกังถูกส่งตัวไปเก็บไอรอนแมนด้วยท่าไม้ตายสุดโหด มังกรไฟพญายม ไอสัตว์อันนี้กูแต่งเอง แจ็คถูกส่งไปเล่นกับพี่บิ๊กเบิม ส่วนพระเอกของเรานั้นได้รับการติดต่อโดยตรงจากซับซีโร่ที่มันนั้นเล่นไม่ซื่อเล่นจับลูกเมียของพระเอกไว้เป็นตัวประกัน ซึ่งซับซีโร่ได้ล่อพระเอกเนี่ยให้มาสู้กับตัวเองเพียงลำพัง เพราะมันต้องการจะเป็นคนที่สิ้นสุดสายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลฮานโซ สานต่อภารกิจที่เคยทำพลาดไว้ในครั้งอดีต ซับซีโร่จัดการแช่แข็งลูกเมียของพระเอกไว้ด้วยน้ำแข็ง ให้พวกเขาขาดใจตายอย่างช้าๆ ทำให้พระเอกไม่มีสมาธิเพียงพอจะสู้กับมันได้เลย ซับซีโร่ตบพระเอกยับเป็นขนมกรุบกรอบ ก่อนที่เขานั้นจะลองใช้มีดที่ไรเดนให้มาในการต่อสู้ในครั้งนี้ และการที่พระเอกทำแบบนั้นมันได้ปลุกให้ฮานโซตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับฉายาใหม่ สกอร์เปียน <coughs> ส่งฮอนคูไป โดยพระเอกกับสกอร์เปียนเนี่ยได้ร่วมมือกันจัดการกับซับซีโร่แบบสองรุมหนึ่งครับ เล่นเอาพี่ซับซีโร่ที่ว่าเก่งๆ โดนตบยับกลายเป็นน้ำแข็งใสเลยครับ จนในที่สุดแล้วซับซีโร่ก็ถูกกำจัด แล้วสกอร์เปียนก็ได้วาร์ปหายไป ในขณะที่ไรเดนก็ได้พานักสู้คนอื่นๆรีบมาช่วยพระเอกแต่การต่อสู้มันก็ได้จบลงแล้วพระเอกได้ช่วยชีวิตลูกเมียไว้ได้ทันเวลาในตอนนี้เหลือเพียงแค่ตาซัมซุงหัวโจกแก๊งที่ยังอยู่ไรเดนจึงจัดการเนรเทศซัมซุงออกจากโลกไปให้ไปอยู่ที่เอาเวิลด์ในที่ของมันแล้วพระเอกก็ได้บอกให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราทุกคนจะลงแข่งขันการประลอง Mortal Kombat ที่กำลังจะมาถึงแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับบอกได้เลยนะครับว่านี่เป็นหนังอีกเรื่องที่ทำจากเกมที่ทำออกมาได้ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งถึงแม้ว่าบทของหนังเรื่องนี้นั้นจะดูอ่อนไปหน่อยแต่ฉากต่อสู้ไม่เป็นสองรองหนังเรื่องอื่นเลยครับมันสะใจคนดูแบบสุดๆให้คะแนนความสนุกอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบแอบผิดหวังเล็กๆตรงที่ชื่อเรื่อง Mortal Kombat แต่ผมกลับไม่ได้เห็นการประลองอะไรแบบนั้นเลยในหนังเรื่องนี้อาจจะต้องไปรอดูกันต่อในหนังภาคหน้าถ้ามีนะครับในความคิดเห็นของผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวไม่ใช่คอเกมของ Mortal Kombat แต่อย่างใดแต่หนังเรื่องนี้ได้ทำให้ผมอินมากขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วใครที่อยากเสพฉากแอคชั่นมันๆตอนนี้ยังมีฉายอยู่ที่โรงภาพยนตร์ทุกสาขานะครับไปหาดูกันได้เลยและก่อนจะจากกันไปผมขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่าท่านเพื่อนได้เป็นผู้ถูกเลือกให้มีตรามังกรและได้ไปประลองในสนามการแข่งขัน Mortal Kombat ในภาคหน้าแล้วสามารถเลือกอาคาน่าได้หนึ่งอย่างเพื่อนๆจะขอมีพลังแบบไหนคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ